สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาเป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ Positive in Positive way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ Queen กับน้องเกรกรูก็จะชวนทุกคนค่ะ มาทำ Pick A Card กันนะคะขอเอาใจทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อที่ว่า
I look around me, everything is all the same.
เขาคิดยังไงกับคุณในตอนนี้แบบชัดๆ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เรามา find out กันดีกว่านะคะว่าคนของคุณที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ที่คุณกำลังดิวอยู่ด้วยเนี่ย จริงๆแล้วนะช่วงเวลานี้ตอนนี้เลยนะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่นะ เขาจะทำยังไงกับคุณ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามา find out กันดีกว่าค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ วันนี้นะคะ เรามีไพ่อยู่ทั้งหมด สาม กองให้กับทุกคนเลือกนะคะ ซึ่งควีนก็จะให้ทุกคนเลือกน้องโครกูนะคะ ก็จะเป็นน้องโครกูที่น่ารักนะคะ โดยน้องโครกูกองแรกนะคะ จะเป็นท่านี้เลยค่ะ ก็คือน้องโครกูก็มองนะคะ อันนี้คือกองที่หนึ่งค่ะ กองที่สองนะคะ จะเป็นน้องโครกูเดินนะคะ น้องโครกูเดินค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ และกองสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ ก็คือน้องโครกูมองค่ะ น้องมองข้างๆด้วยใบหน้าที่น่ารักของน้องนะคะ น้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารักที่สุดในกาแล็กซี่เลยค่ะ รักกองไหนชอบกองไหนนะคะ เลือกได้ค่ะ ควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารักได้ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ I do appreciate a lot ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ควีนกับน้องโครกูด้วยนะคะ If you are ready ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเขาคิดยังไงกับคุณในตอนนี้แบบชัดๆ Let's get started ค่ะ
Been having mental breaks along with breakdowns ever since that day that you went and told me how it's just another game. How are you so cynical? I didn't know that You were just like them. When I look around me, everything is all the same. I won't ever let this go. Wait until the final show, where I'm shedding all my clothes. Come and see me head to toe.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องเกรกูทำท่านี้นะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาไฟล์จองกันดีกว่าว่าว่าอะไรก็เกรอ เขาคิดยังไงกับคุณในตอนนี้แบบชัดๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะอ่ะแต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องพูดนิดนึงนะคะว่าควีนรู้สึกว่าบางคนในที่นี้เนี่ยอาจจะเดทกับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เจอกันบนโลกออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะ นักธุรกิจหรือว่านักบินอะไรเงี้ยค่อนข้างโดดเด่นด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็น zookeeper นะ หรือว่าเป็นคนที่รักสัตว์มากๆเลยนะคะ หรืออาจจะทำงานในองค์กรแบบ เอ็น จี โอ หรืออะไรที่ดูแบบชอบสัตว์อะไรเงี้ย คือมันโดดเด่นมากเลยนะคะนะ มามาดูกันเลยค่ะว่าคุณได้ไพ่อะไรค่ะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ ควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดีหรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ตารางนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ The first one เลยนะคะก็คือ Queen of Pentacles ค่ะ The next card นะคะก็คือ King of Wands นะคะอ่า the last one เลยนะคะก็คือ Eight of Wands ค่ะ ชัดเจนมากๆเลยนะคะว่าคนของคุณค่ะคิดบวกกับคุณมากเลยนะ เอาจริงๆนะ แม้ว่าในตอนนี้ความสัมพันธ์มันจะไม่ชัดเจนแล้วมันจะดูแบบคาราคาซังเนาะดูให้สรุปแล้วเนี่ยเราเป็นอะไรกันนะคะ เราเป็นคนรักกันหรือเปล่าหรืออะไรยังไงต้องบอกเลยว่า go with the flow ไปเลยนะคะ เพราะ eventually ในปลายทางแล้วเนี่ยควีนเห็นว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกันนะคะ แล้วก็ได้เป็นคนรักกันนะได้เป็นแฟนกันเพียงแต่ว่ามันต้องรอถึงจุดนั้นก่อนนะคะ จาก energy ตรงนี้ค่ะควีนรู้สึกว่าเขาสีเขียวในความสัมพันธ์ตรงนี้เขารู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะไปไหนมาไหนอะ eventually สุดท้ายอะ คุณก็ยังอยู่ตรงนี้เพื่อเขามาโดยตลอดนะคะ คุณไม่หนีหายไปไหนจากชีวิตของเขาเลย แม้อาจจะมีบางครั้งที่เวลาคุณเงียบหายไปแล้วเขาก็ตกอกตกใจว่าเฮ้ยเธอหายไปไหนใช่ไหมกรกูแต่สุดท้ายเนี่ยคุณก็ยังชอบเขาอยู่แล้วก็ยัง move on ไปจากเขาไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ต้องพูดความจริงออกมา แต่นั่นแหละค่ะ เพราะการที่คุณเป็นคนหนักแน่นมั่นคง แล้วก็ซื่อสัตย์กับเขาอ่ะ มันก็เลยทำให้เขาวางใจในตัวคุณ และมันก็ทำให้เขาเนี่ยได้รู้ว่าที่จริงแล้วเนี่ย คุณ คือคนที่จริงใจแล้วก็จริงจังกับเขา และมันทำให้คนเย็นชาอย่างเขานะคะ เริ่มมีความคิดที่แบบ เฮ้ย ถ้าฉันจะ settle down กับใครสักคนเนี่ย ก็ต้องเป็นคุณนั่นแหละ ก็ต้องเป็นเธอเลย เพราะว่าเธอคือคนที่เข้าใจในธรรมชาติความเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และคุณก็หนักแน่น คุณมั่นคงกับเขานะคะ คุณไม่หายไปจากชีวิตของเขา และความหนักแน่นมั่นคงของคุณเนี่ย มันให้ผลลัพธ์ในทิศทางที่ว่าเขารู้สึกว่า เขาต้องเลือกคุณ และเขาจะต้องเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณนะคะ เพราะฉะนั้นความคิดของเขาในตอนนี้คือเขาอยากจะ work on yourself ให้ตัวของเขาเนี่ย ดีขึ้นมากๆนะคะ ให้ตัวของเขาประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ เพื่อ make sure ว่าเขาสามารถดูแลคุณได้ เขาสามารถ take care คุณได้ และในที่สุดเมื่อถึงจุดที่เขาประสบความสำเร็จในแบบที่เขาต้องการแล้ว เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แบบปุ๊บปั๊บกลับเข้ามาไม่ทันได้ตั้งตัวเลยทีเดียวนะคะ และเมื่อเขาพร้อมเมื่อไหร่ความสัมพันธ์นี้เนี่ยจะไปไวมากกว่าที่คุณคิดอีกนะคะ เพราะว่าเขาอะเห็นความหนักแน่นและเห็นความตั้งใจในความสัมพันธ์ และเห็นว่าคุณต้องการความสัมพันธ์นี้จริงๆ และคุณมั่นคงกับเขาอะไม่เหมือนคนอื่นที่อดทนรอเขาไม่ได้ แต่คุณแบบอยู่สวยๆ แล้วก็แบบรอเขาได้อะไรเงี้ยใช้ชีวิตของคุณไป มันทำให้เขาประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าเนี่ยแหละฉันเจอคนที่ใช่แล้วนะคะ และเขาก็จะพยายามทำตัวเองให้ดีขึ้นก่อนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ แบบเวอร์ชันที่จริงจังกว่านี้นะคะ และควีนเชื่อว่าถ้าใครที่เดทอยู่กับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย คุณและเขามีโอกาสได้เจอกันสูงมากๆเลยนะคะนะ มาก่อนจากกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขามีคำพูดอะไรที่อยากจะบอกคุณค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษา การโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องให้ Baby Yoda ใช้ Force ก่อน Come on Grogu Grogu ซุปปลาหมึกที่น้องอยากได้นะคะ this one ค่ะ มา Can I call you baby? Good job. มาดูเลยเขย่าเลย Can I call you baby? มาแล้วนะคะ รางวัลนะคะของเราค่ะ this one เลยคืออะไรก็คือมา this one นะคะ I am thinking of you twenty-four seven ฉันคิดถึงเธอ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด เลยนะ ฉันคิดถึงเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันเลยนะ ไม่มีวันไหนที่ฉันไม่คิดถึงเธอเลยนะคะ Obviously มากๆว่าคุณอยู่ในหัวสมองเขาตลอดเวลา I was wrong, but I will never admit it. ฉันรู้ว่าฉันผิดนะ ฉันรู้ว่าที่ผ่านมาฉันทำให้เธอเสียใจ รู้สึกแย่ รู้สึกสับสน กับการที่อยู่ฉัน turn out like เย็นชาไปเลย แต่ว่าฉันไม่ยอมรับหรอกนะว่าฉันผิด แต่ฉันก็อยากมีเธออยู่ในชีวิตนะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ค่ะ May the force be with you all นะคะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ
และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องโครกูเดินเตาะแตะนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าว่าอะไรก็คือมื้อนะคะ หัวข้อของเราวันนี้ก็คือเขาคิดยังไงกับคุณในตอนนี้แบบชัดๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะควีนรู้สึกถึง energy ของคนที่เป็น soulmate กัน หรือว่าเป็น twin flame กันนะคะ เป็นเนื้อคู่คู่แท้คู่ชีวิตนะคะ เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้เจอนะคะนะเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เชียร์ด้วยค่ะ และควีนก็รู้สึกว่าบางคนในที่นี้เนี่ยนะเป็นสายมูนะมูเก่งมาก แล้วก็มีไปอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะ อยากสมหวังกับคนนี้อ่ะอยากสมหวังต้องจัดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ
Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ ควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดีหรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ
The first one เลยนะคะก็คือ this one ค่ะ The High เอ่อ The Hierophant นะคะ The next card ก็คือ this one นะคะ The of Swords ค่ะ and the last one เลยนะคะก็คือ The Sun ค่ะ The Sun นะคะ โอ้ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่าเขาอาจจะดูเป็นคนโอ้หลั่นล้านะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะ เช่นครูผู้ให้คำปรึกษานะคะ หรือว่าเป็นผู้อาวุโสสำหรับบางคนค่ะ และบางคนในที่นี้นะคะเนี่ยรู้สึกว่ากำลังเดทอยู่กับคนที่เพิ่งจะอกหักมาด้วยนะคะ แล้วก็ได้มาเจอคุณค่ะ คุณเปรียบเสมือนความสว่างสดใสในชีวิตของเขาเลยนะคะ ที่ผ่านมาชีวิตของเขาเนี่ยอาจจะหม่นหมองแล้วก็จืดจาง แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เฉยๆในเรื่องของความรักเนาะเออบางคนก็จะเดทกับคนอ้วนหลั่นล้าอะไรเงี้ยแต่ก็คือไม่ได้ settle down กับใครสักคนจริงจังเลยนะ แต่บางคนก็เดทอยู่กับคนนิ่งๆนะ คนที่มีปมในจิตใจนะคะ ชีวิตดูแบบอึมครึมไปหมด จนกระทั่งได้มาเจอคุณค่ะ คุณแปลกใจเหลือเกินว่า คุณ คุณสามารถทำลายน้ำแข็งในใจของเขาได้ เข้าไปอยู่ในใจของเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะ รู้ตัวอีกทีหนึ่ง คนที่เขาต้องการจะ settle down แค่คนเดียวก็คือคุณค่ะ เขาเป็นคนถ้ารักใครคือรักจริง ถ้าเลือกใครคือคนนั้นเลยที่จะเป็นคนที่เขาเลือกนะคะ แน่นอนว่า เขาเลือกคุณ แน่นอนว่าเขาสนใจคุณ แน่นอนว่าเขาชอบคุณมากๆ และเขาอ่ะ ก็กลัวความผิดหวัง กลัวความเสียใจ อาจจะเพราะว่าเป็นคนที่มีปมมาก่อน หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือคุณอาจจะเป็นคนที่ฮอตเวอร์ในสายตาของเขา อาจจะเป็นคนที่มีหนุ่มๆหลายคนเข้าหา และเขาก็ไม่แน่ใจว่า แล้ว ฉันเนี่ยจะไปเป็นที่หนึ่งในใจเธอได้หรือเปล่า อาจจะเพราะเขาไม่เคยจีบสาวมาก่อน แต่เขาได้มาเจอคุณ เขาก็กลัวว่าคุณเนี่ยจะไม่สนใจเขา ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยคุณก็สนใจเขาอย่างเต็มที่นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าในช่วงนี้เขาคิดเรื่องของการ commitment แล้วก็เรื่องของการอยากขอคุณเป็นแฟนมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าณตอนนี้นะคะ คุณและเขาไม่ได้คุยกันค่ะ เขาคิดเรื่องของการกลับมาคุยกัน แล้วเขาก็คิดว่าบทสนทนาระหว่างคุณกับเขาเนี่ยควรจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ และเขาควรจะ approach คุณในรูปแบบไหนดีถึงจะดีนะคะ การที่บางทีทั้งคุณและเขามันนิ่งเงียบหายไปมันก็ทำให้เขาเนี่ยประหม่านะคะ แล้วก็ทำตัวไม่ถูก บางทีเขาก็ไม่รู้ว่า แล้วฉันต้อง take action ยังไง ฉันต้องทำตัวแบบไหน ฉันต้องทำยังไงดี ฉันจะเข้าหายังไง เธอจะโกรธฉันหรือเปล่า เพราะว่าฉันเงียบหายไปนานมากเหลือเกินอะไรเงี้ยค่ะ คือสิ่งที่เขาตีกันอยู่ในหัวนะคะนะ แต่เอาเข้าจริงๆอ่ะบอกได้เลยนะคะว่าตัวเขาอ่ะอยากมีคุณอยู่ในชีวิต และเขาก็คิดเรื่องของการอยาก commit กับคุณ อยากเป็นแฟนกับคุณ อยากไปต่อกับคุณ แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะขอคุณเป็นแฟน เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าถ้าขอไปแล้วเนี่ยมันจะ work หรือเปล่า มันจะดีไหมอะไรเงี้ย หมายถึงคุณจะตอบตกลงหรือเปล่า หรือว่าผลลัพธ์คือเขาจะเสียใจ หลักๆ คือคนคนนี้ค่ะ กลัวความเสียใจมากๆเลยนะคะ แต่คุณก็คือโลกที่สดใสสำหรับเขา เป็นแสงสว่างของเขา เป็นพลังงานบวกสำหรับเขา และเขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตจริงๆนะคะ เพราะคุณช่วยให้เขาเยียวยา ความเสียใจในอดีตที่ผ่านมาและทำให้เขาอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ และในกรณีที่เขาอยากขอคุณเป็นแฟนแต่เขาไม่กล้าก็ต้องให้เวลานิดนึงนะ เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่นกมาบ่อยๆตลอดอะไรเงี้ยกลัวจะถูกปฏิเสธ อืมกลัวจะได้รับการปฏิเสธจากคุณ แต่นั่นแหละค่ะ สุดท้ายแล้วเขาจะทนไม่ไหวและทำตามเสียงหัวใจในการเปิดรับความรักระหว่างคุณและเขามากขึ้นกว่านี้ค่ะ มาก่อนจากกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณนะ เราจะใช้หม้อในการทำนายนะคะนะอ่ะ
แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษา การโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ
แต่ก่อนอื่นค่ะ ต้องให้โกรกูของเราใช้ฟอสก่อนค่ะ Come on น้องแบบอยากรีบเลิกงานแล้วหนึ่งครู อืออา นี่คือทาดา ที่โกรกูอยากได้ มือ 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 เย่ Can I call you baby?
<laughs> มาเลยอันแรกเลยนะคะก็คือ this one ค่ะ Leaving you was big mistake and I regret it. การทอดทิ้งคุณไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนิ่งเฉยการเมินเฉยนะคะ การทำตัวไม่ใส่ใจหรือว่าการทำเป็นมีกำพงกำแพงเนี่ย เป็นข้อผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา แล้วเขาก็เสียใจกับข้อผิดพลาดตรงนี้นะคะนะ เห็นได้ชัดว่าเขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตจริงๆนะคะ และเขาก็อาจจะยังมีความเป็นเด็กอยู่ด้วยนะ ก็คือ I was just trying to make you jealous to see if you care. ฉันแค่พยายามที่จะทำให้เธอหึงหวงนะ ในการที่เขาทำตัวนิ่งๆ เหินห่างหรือว่าเมินเฉยนะคะ เพราะเขาอยากจะทำให้คุณหึงหวง เขาอยากจะรู้ว่า เขาสำคัญสำหรับคุณมากขนาดไหนนะคะ คุณจะหึงเขาไหม ถ้าหึงก็แปลว่าคุณสำคัญสำหรับเขามากๆนะคะ แล้วเขาก็จะ appreciate กับตรงจุดนี้มากๆเลยค่ะ หลายครั้งที่การกระทำมันดูไม่ make sense มันอาจจะดูสวนทางว่าเฮ้ยเธออยากมีฉันอยู่ในชีวิตจริงๆหรอ แต่บางทีเนี่ยเขาจะมีความเป็นเด็กมากเกินไปก็เลยทำให้เขาแสดงพฤติกรรมแบบนั้นออกมานั่นเองนะคะ หวังว่าทุกคนค่ะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้นะคะ May the force be with you นะคะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ
และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องครูครูเกาะบางอย่างแล้วก็มองหน้าแบบตลกอ่ะ หน้าน้องน่ารักอ่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า ว่าอะไรเกอเกอหัวข้อวันนี้ เออหัวข้อของเราก็คือเขาคิดยังไงกับคุณในตอนนี้แบบชัดๆชัดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คือรู้สึกถึง energy ของต่างชาติโดดเด่นมากเลยนะคะ โดยเฉพาะชาวยุโรปแล้วก็ชาวอเมริกานะคะ เป็นแบบพวกหัวทองพวกฝรั่งอะไรเงี้ยคือไม่ต้องไม่ต้องหัวทองชัดขนาดนั้น แต่คือมันมีความเป็น western มันมีความเป็นฝรั่งอยู่ในนั้นนะคะ ในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้ค่ะ และควีนก็รู้สึกได้เลยนะคะว่าคนส่วนใหญ่ที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะ พวกคุณยังไม่เคยเจอกันมาก่อน แล้วก็คุยกันในโลกโซเชียลเป็นหลักนะคะเจอกันผ่านแอปพลิเคชัน ไอ จี อะไรเงี้ย โดดเด่นมากๆ แต่ว่ามันเหมือนพอคุยกันออนไลน์ก็จริง แต่มันเหมือนกับว่า เราใกล้ชิดกันหรือมันเหมือนกับคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ คนที่สนิทชิดเชื้อกันมาก่อน หรือบางคนอาจจะเคยเจอกันแล้ว แต่ณตอนนี้เนี่ยไม่ได้เจอกันอะไรอย่างนี้นะคะ และที่สำคัญก็คือในตอนนี้บางคนอาจจะ no contact กันอยู่ด้วย คือไม่ได้ติดต่อกันค่ะ อย่างไรก็ตามมาดูกันเลยนะคะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างค่ะ
Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ ควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดี หรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ
The first one เลยนะคะก็คือ this one ค่ะ the world นะคะ แล้วก็ the next card นะคะก็คือ two of swords ค่ะ and the last one เลยนะคะก็คือ this one Wheel of Fortune นะคะ โอ้โห ชัดเจนเลยนะคะว่า เขาคิดว่าคุณคือพรหมลิขิตของเขาค่ะ เขาไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงคิดว่าคุณคือพรหมลิขิต มันหาเหตุผลมา support ไม่ได้ แต่มัน obviously มากๆว่า เขารู้สึกผูกพันเวลาที่อยู่กับเรานะคะ เขารู้สึกผ่อนคลายสบายใจแล้วก็เป็นตัวของตัวเอง เขารู้สึกเหมือนเรามาจากดวงดาวดวงเดียวกันอะเรามาจากโลกเดียวกัน เรามาจากพื้นที่เดียวกัน มัน connect มันเชื่อมโยง มัน positive ต่อกันนะคะ และมันก็ชัดเจนมากๆเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาชอบคุณ เขาไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงชอบคุณทั้งที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วยซ้ำแต่ฉันชอบเธออ่ะ ฉันอยากมีเธออยู่ในชีวิต แต่ฉันยังไม่พร้อมเป็นแฟนในตอนนี้นะ ฉันแค่รู้สึกว่าเรามีกันและกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เนี่ย มันก็โอเคแล้วนี่ มันก็ complete each other ได้แล้วหรือเปล่า ยังไม่ต้องรีบร้อนเป็นแฟนได้ไหม แต่แบบอยู่ด้วยกันเรื่อยๆ แบบนี้ไปก่อน นั่นคือสิ่งที่เขาคิดกับคุณในตอนนี้ค่ะ เขายังไม่สามารถให้สถานะกับคุณได้ for some reason เช่นอาจจะยังไม่เคยเจอกันมาก่อน หรือตัวเขายังไม่พร้อมสำหรับ relationship หรือตัวเขาเป็นคนที่รักอิสระ ไม่ชอบการผูกมัด whatever มันเป็นไปได้หมด อย่างไรก็ตาม ก็ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่า เขาแค่รู้สึกว่า you complete me คุณเติมเต็มเขา และคุณทำให้โลกของเขามีสีสันมากขึ้น และเขาก็อยากจะเรียนรู้จากคุณไปเรื่อยๆ รู้จักกันไปเรื่อยๆ โดยยังไม่ต้องรีบร้อน เป็นฟงเป็นแฟนกัน แต่เราสองคนขอเป็น special person ต่อกัน อะไรทำนองนี้นะคะนะ จากพลังงานตรงนี้ก็ชัดเจนมากๆเลยค่ะว่า คุณและเขาคือพรหมลิขิตกันอย่างชัดเจน และการเจอกันระหว่างคุณและเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เพราะมันคือสิ่งที่ถูกลิขิตไว้แล้ว คือโชคชะตาที่นำพาให้มาเจอกัน เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่จะได้มีสถานะที่ชัดเจนนั้นก็ขึ้นอยู่กับทั้งคุณทั้งเขาโชคชะตาดวงอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าณตอนนี้มันคือโชคชะตาที่ผูกพันกัน แล้วก็นำพามาให้เจอกัน แม้ณตอนนี้จะยังไม่มีสถานะที่ชัดเจน แต่คุณคือคนพิเศษสำหรับเขานั่นเองค่ะ มาค่ะก่อนจากกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษา การโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องให้น้องโกรกูของเราใช้ฟอสก่อนค่ะ โกรกู โกรกูเร็วกองสุดท้ายแล้วเราจะเลิกงานกันแล้วทุกคนมา เร็วใช้ฟอส พอบอกว่าเลิกงานเลยก็คือน้องรีบเลยเหมือนน้องอยากเลิกงานงง นี่คือซุปปลาหมึกที่น้องอยากได้ มือ เย้ มาดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะคะ อืมโอเคได้แล้วนะคะ นะคะในสาเหตุที่บางคนในที่นี้ไม่ได้มีการพูดคุยกันนะคะ Be patient I'm taking care of me right now อดทนไว้นะ อดทนไว้ก่อนนะ ตอนนี้เนี่ย ฉันกำลังแบบดูแลตัวฉันเองอยู่นะ ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราสองคนยังไม่สามารถเป็นแฟนกันได้นะ ตอนนี้นะ หรือไม่ได้คุยกัน whatever แต่ว่า this one ค่ะ I thought of you today ฉันคิดถึงเธอในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อมันเป็นโชคชะตาต่อกันนะคะ ต่อให้มันห่างหายกันไปนานแค่ไหน eventually สุดท้ายเนี่ย he will come back to you เขาจะกลับมาหาคุณแน่นอนค่ะ รอดูได้เลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ค่ะ May the force be with you all นะคะ จะ have a good day have a great day ค่ะ
และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye.